วัดเสลารัตนปภาตาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดไหล่หิน หรือวัดไหล่หินหลวงแก้วช้างยืน และในบางครั้งชาวบ้านรุ่นก่อนๆเรียกว่าวัดป่าหิน หรือวัดม่อนหินแก้ว ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่ดอกเตอร์ฮันส์เพนได้พบคัมภีร์ใบลานที่เก่าแก่ที่สุดของวัด ระบุจุลศักราช แปดร้อยสามสิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันสิบสี่ ตำนานของวัดกล่าวไว้ว่าช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ในสมัยของพระมหาป่าเกสรปัญโย เป็นระยะที่มีการก่อสร้างและบูรณะเสนาสนะต่างๆมากมาย เนื่องจากท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีผู้นับถือมากมาย เล่ากันว่าครั้งที่ท่านธุดงค์ไปถึงเชียงตุง ท่านได้มอบกะลาซีกหนึ่งให้ชายคนหนึ่ง จากนั้นท่านก็กลับมาลำปาง โดยไม่ได้บอกชายผู้นั้นว่าท่านอยู่ที่ใด ต่อมาชายคนนั้นได้ตามมาหาท่านจนพบที่วัดไหล่หิน แล้วนำกะลามาประกอบเข้าเป็นหนึ่งเดียวชายคนดังกล่าวเกิดความศรัทธาแรงกล้า ได้ขอบูรณะวัด และก่อสร้างวิหารหลังที่เห็นในปัจจุบัน ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบหก สถาปัตยกรรมวัดไหล่หินเป็นรูปแบบพุทธศาสนาแบบล้านนา ประกอบด้วยลานหน้าวัด หรือช่องสำหรับกิจกรรมและปลูกต้นโพ วิหารโถง ศาลาบาทและลานทราย มีเจดีย์ท้ายวิหารแบบล้านนา ซึ่งเชื่อว่าบรรจุพระบรมธาตุ มีรูปแบบจำลองภูมิจักรวาล คือวิหารเปรียบเสมือนชมพูทวีป เจดีย์เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ และลานทรายเปรียบเสมือนมหานาทีสีทันดร ส่วนพุทธวาสก่อสร้างอย่างสวยงาม และมีขนาดส่วนที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัด อาคารต่างๆก่อสร้างด้วยอิฐฉาบปูน ประดับปูนปั้น ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว วิหารมีลักษณะสกุลช่างลำปาง ซึ่งจะมีลักษณะอ่อนช้อยน้อยกว่าสกุลช่างเชียงใหม่ คือหลังคาจะมีลักษณะแอ่นโค้งเพียงเล็กน้อย เป็นวิหารโถง หลังคาซ้อนสามชั้น สองตับ มุงกระเบื้องดินเผาปลายตัด ซุ้มประตูโขงวัดไหล่หินนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับวัดพระธาตุลำปางหลวง แต่มีการประดับตกแต่งที่แตกต่างกันบ้าง คือมีการใช้ตุ๊กตาดินเผาประดับ นอกจากเสนาสนะและบริเวณที่ทางวัดได้อนุรักษ์และดูแลเป็นอย่างดี ยังมีคัมภีร์โบราณและโบราณวัตถุที่ทางวัดได้เก็บรักษาไว้เป็นจำนวนมาก บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตำนานของวัด เช่น กะลามะพร้าว และบาตรของพระมหาป่าเกสรปัญโย กรมศิลปากรได้ประกาศวัดไหล่หินขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังได้ขึ้นเป็นอาคารอนุรักษ์จากสมาคมสถาปนิกสยาม
บ่หันส่งข่าวมาหาสักที จากไปหลายปี คนดีน้องไปอยู่ไหน ลืมวัดพระธาตุลำปางหลวงไปได้จะได้ เคยสัญญาไว้งานรถไฟ รถมาลำปาง น้องลืมแล้วกาเคลางนคร น้ำตกแจ้ซ้อน งามงอนเคยสัญญาไว้ กำที่เคยบอก บอกว่าฮักอายหมดหัวใจ